มาลองก๋วยจั๊บนะครับ เจ้าโต้รุ่งทางรถไฟลพบุรีไป
เดี๋ยวยังไม่มีคน
ก๋วยจั๊บถุงหนึ่งครับ
จับครับ รถธรรมดา
ป้ามีชื่อร้านไหมเนี่ย
ไม่มีหรอก
ถ้ามาหาป้าต้องบอกมาร้านอะไรก๋วยจั๊บทางรถไฟเนี่ยเหรอ
ร้านก๋วยจั๊บร้านก๋วยจั๊บทางข้างทางรถไฟวัดตังกุ เราอยู่วัดตังกุนะแม่ค้าก๋วยจั๊บมันมีเยอะตรงนู้นก็มีอ่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
เราขาย
ตรงข้ามเซเว่นแล้วกันนะ
ใช่
<laughs> เซเว่นทางรถไฟ
อังคารอังคารหยุด
วันไหนหยุดบ้างนะครับ
อังคารหยุดศุกร์หยุดค่ะ
อืม
แต่วันอื่นถ้าหยุดก็ คือไงล่ะเราเป็นโรคปวดหัวเข่า
อ๋อครับ
เออถ้าถ้าเลยจากอังคารกับศุกร์หยุดก็แสดงว่าปวดหัวเข่าออกไม่ได้
ขายช่วงเย็น
ใช่แต่ขายเฉพาะตอนเย็นเดี๋ยวเดือนหน้าเราก็จะไปผ่าเข่าแล้วเราก็จะขายเฉพาะวันหยุด
ๆครับ
ลุงก็คงจะออกมั่งไม่ออกมั่งแต่เขาบอกไม่ถูกว่าจะออกวันไหนเนาะแล้วตอนนี้หน้าฝนด้วย อาจจะวันแบบนี้อาจจะไม่ค่อยได้ออกอาจจะกินวันพุธทีเดียว
อืม ครับ
พุธตลาดนัดคนเดินนะคะ
ได้ครับ
ตลาดนัดคนเดินแล้วรับสแกนแต่วันอย่างนี้เราไม่ได้รับ
อ๋อ ได้ครับ นี่ครับผมสั่งธรรมดามานะครับก็ได้เครื่องเยอะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองชิมแบบ ยังไม่ได้ปรุง โอเคประมาณนี้แหละครับไม่ได้เค็มมาก กินแบบไม่ปรุงก็ได้นะครับ